คุณพี่สุจินดาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
คุณสุจินดาครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไหม
ค่ะอยู่
ทีมงานเช็คสายให้ทีนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ท่านผู้ว่าก็แจ้งความคืบหน้ามาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอหัวไทรด้วยนะคุณสุจินดาครับ
ค่ะค่ะ
เงียบสนิทเลย
ขอบ
ยังอยู่พี่ถนอมไม่ได้ยิน
ค่ะ
อ๋อ
แน่ๆเลย
ค่ะค่ะอยู่ค่ะ
โอเคได้ยินแล้วนะโอเคแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็เท่าที่ผมทราบข้อมูลจากท่านผู้ว่านะครับท่านก็ประสานเรื่องนี้ให้ท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบนะ นายอำเภอตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
เมื่อวันที่1พฤษภาคมนะครับตั้งแต่ 10 นาฬิกาเนี่ยนาย เมสันโสภากันนายอำเภอหัวไทรนะครับก็ได้เชิญชาวบ้านตำบลเขาพังไกร
ค่ะ
นะครับพี่สุจินดาไปด้วยไหม
ค่ะค่ะ ไปด้วยค่ะน้องน้อง
ไปด้วยนะครับแล้วก็มาประชุมกันที่ว่าการอำเภอหัวไทรใช่ไหม
ไม่ที่อำเภอผีไม่ได้ไปนี่ก็มาจุ่มดีที่บ้านที่หน้าบ้านข้างบ้านตรงนี้
นั่นแหละเขาเชิญไปที่อำเภอก่อนเสร็จแล้วพี่ไม่ไปส่วนตัวไม่ไป
ค่ะค่ะค่ะ
วันหลังเขา
ค่ะ
ร้องทุกข์มาทั้งทีเป็นเจ้าของเรื่องเขาชวนไม่ไปเนี่ยมันเสียเหลี่ยมคนร้องหมดนะอย่าทำอย่างนี้นะ
ไม่ ไม่พี่
จนกระทั่งนี่เขาลงมาพื้นที่
ไม่ได้รู้เลยก็ไม่ได้บอกมาเลยน้องน้อง
นี่เขาก็ลงมาพื้นที่แล้วก็มาประชุมหารือกันมีนายอำเภอมีปลัดอาวุโสมีผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทที่11พร้อมวิศวกรโยธาชำนาญการนายช่างโยธาปฏิบัติงานรองนายกอบต.หัวไทรผอ.กองช่างอบต.หัวไทรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ชาวบ้านที่ร้องทุกข์นะสุจินดานะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนสำนักงานทางหลวง
ค่ะ
ชนบทที่11จะดำเนินการนำเครื่องจักรเพื่อทำการขุดคลองนะครับในส่วนแนวเขตของทางหลวงที่เหลืออยู่พร้อมทั้งวางท่อระบายน้ำของชาวบ้านให้มีความลึกในระดับเดียวกับการขุดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเชิญนายกสมบูรณ์คลุกเอียดนายกอบต.เข้ามาด้วยนะครับนายกสมบูรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านถนอมผมนายสมบูรณ์กุยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไทรนะครับ
ครับถามพี่สุจินดาก่อนเป็นไงพอใจไหมหลังจากที่ท่านผู้ว่าสั่งการผ่านนายอำเภอแล้วก็มีการประชุมทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านอบต.เนี่ยครับ
ค่ะพอใจน้องน้องแต่ว่าเราไม่รู้ก็ทำบันทึกดีนะแต่ นั่นก็ว่าก็มาพูดได้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ทีมงานมีคลิปขึ้นมาด้วยนะมีคลิปด้วย ตามข้อตกลงใช่ไหมประมาณ1 สัปดาห์ใช่ไหม
ค่ะ
จะมาดำเนินการให้เนี่ยเครื่องจักรมาดำเนินการในวันจันทร์ที่8พฤษภาคมนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะมาทำอย่างไรบ้าง
เขาจะมาขุดนั่นน่ะดีซึ่งเขตของกรมทางหลวงนะ
ครับ ไอ้ที่เป็นคลองยังเหลืออยู่ก็ขุดลอกไอ้ที่จะต้องวางท่อระบายน้ำให้กับชาวบ้านเพื่อดูดน้ำมาใช้ได้ก็จะขุดให้ลึกลงใช่ไหมเอาน้ำมาใช้ได้ใช่ไหมข้อตกลงเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะให้เอาน้ำมาใช้ได้ให้น้ำ ใช้ออกกันได้ใช้ได้
แล้วชาวบ้านมาประชุมกันเยอะไหมเมื่อวานเนี่ย
การ มาไม่กี่คนก็ติดธุระกันมั่ง มันก็ไม่ได้มา
พอใจกันบ้างไหมชาวบ้านอ่ะเอาภาพขึ้นด้วยครับทีมงานเอาภาพที่ท่านผู้ว่าส่งมา
ค่ะค่ะพอใจเลยน้องน้อมบอก ปีโรงเรียนมันพอใจเลย
พอใจ ในคำร้องทุกข์นะอย่าใช้คำมาร้องเรียนร้องทุกข์นะเพราะว่าเราต้องการน้ำ
ค่ะ ร้องถูก ค่ะค่ะก็ตัวแล้วปิดเลยกดปิดเลย
พอใช้คำมาร้องเรียนเนี่ยทุกคนตกใจหมดถูกร้องเรียนถูกร้องเรียนนะไม่ใช่ร้องเรียนร้องทุกข์ว่ามันมีทุกข์
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยถ้าไล่ภาพไปก็จะเห็นว่าเมื่อวานที่ทางผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเนี่ยนะตามการประสานสั่งการท่านผู้ว่านครศรีธรรมราชเนี่ยนะ ลงกันไปตั้งหลายคนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้คือพื้นที่แต่ก่อนเป็นคลองมาก่อน
ขอบคุณมากๆเลยน้องน้อง
เนี่ยท่อเนี้ยท่อที่มีพี่เสื้อเหลืองยืนอยู่เนี่ยมันตื้นไงพอ
ค่ะ
น่าตื่น
ตื้นปั๊บน้ำในคลองเนี่ยมันเข้าท่อไม่ได้ที่จะไปนาชาวบ้านเพราะงั้นต้องวางท่อนี้มันลึกลงไปถูกไหมให้ถึงไปท้องคลองอ่ะอย่างนั้นน่ะใช่ไหมครับท่านสมบูรณ์ครับประมาณนั้นใช่ไหมครับท่าน
อ๋อ อ๋อ ให้มันลึกลงไปนี้ค่ะมันอยู่บนผิวถนน มันอยู่ใกล้ผิวถนน
ครับครับใช่ครับเพราะ ทางหลวงชนบทเขารับปากจะเอาเครื่องจักรมาให้อาทิตย์หน้านะครับถ้า
ค่ะ
ทางชาวบ้านจะวางท่อให้ลึกลงนะครับให้ลึกลงไม่ให้ท่อลอยอยู่ครับให้น้ำ
อืม
ไหลผ่านได้สะดวกครับ
ค่ะ
กี่จุดนะท่านนายกสมบูรณ์ที่จะต้องวางท่อลึกลงไปขนาดนี้ครับ
อ๋อก็ทางเข้าบ้านชาวบ้านนะครับทางเข้าบ้านชาวบ้านก็หลายจุดอยู่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรของ
ที่เขาต้องการทำ
ใช่ทางหลวงก็จะมาจัดการให้ครับ
มาแก้ปัญหาให้นะแล้วคลองล่ะครับที่มันแคบแล้วก็เหลือนิดหนึ่งเห็นว่าจะขุดลอกให้ด้วยเหรอครับ
ครับก็ขุดลอกคลองให้กว้างขึ้นประมาณสัก2 เมตรนะครับแต่ว่ามัน ผมอยากจะขอให้ทางหลวงชนบททำ เหมืองคอนกรีตนะครับมันจะได้ถาวรนะครับข้างถนนเหมืองคอนกรีตกับไฟส่องสว่างสองข้างทางครับมันจะได้สะดวกถาวรได้เลยครับ
ดีเลยท่านดีเลยดีเลยท่านนายกเนี่ยเดี๋ยวเขาลงมาปั๊บเนี่ยต้องจับมือคุยหยุดคุยกันเลยว่าควรทำอะไรยังไงเพราะสิ่งที่ท่านทำท่านไม่ได้ถามชาวบ้านเลยเนี่ยมาถมคลองทำถนนเนี่ยจริงไหมท่านนายกนะ
ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ช่วยแก้ปัญหาชาวบ้านหน่อยนะครับแก้ปัญหาชาวบ้านเพื่อความยั่งยืนถาวรนิดนึงนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็ โอเคพอใจไหมท่านนายกครับท่านผู้ว่าเองก็ติดตามเรื่องนี้ในอำเภอเมสันใช่ไหมครับท่านก็ประสานเรียบร้อยทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับนายอำเภอ ครับครับครับก็พอใจครับพอใจในการตกลงกันเมื่อวานนะครับ
ครับแล้วก็ตอนที่เขาเข้าไปดำเนินการวันที่8นี้ท่านนายกถ่ายคลิปส่งมาออกทีวีอีกทีหนึ่งแล้วกันนะพี่สุจินดาด้วยนะ
ครับ ได้ครับได้
ค่ะ
ยินดีครับ
ช่วยกันช่วยกันเนี่ยเราเป็นสื่อเนี่ยไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรหรอกแต่เพียงชาวบ้านเขาร้องทุกข์มาปั๊บโอเคก็ถามท่านนายกทราบไหมนายกทราบทั้งหมดเลยทราบเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ปัญหาทีนี้ด้วยความข้อจำกัดความเป็นท้องถิ่นนะเนาะ บอกในอำเภอเราก็บอกผู้ว่าผู้ว่าก็ประสานผ่านไปยังแขวงการทางหลวงชนบทเราก็ประสานกันไปตั้งแต่วันแรกที่พี่สุจินดา
ครับ ครับ
บอกมานะครับเขาก็โอเครับทราบปัญหาข้อมูลตรงนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปัญหานำไปสู่การลงพื้นที่เข้าไปดูและพบปัญหาว่าเกิดขึ้นจริงตามที่ชาวบ้านได้ร้องทุกข์มา แล้วก็ประชุมเสร็จปั๊บมีมติวันที่ 8 พฤษภาทางแขวงทางหลวงชนบทก็จะลงพื้นที่ไป แล้วก็นายกก็ขอเพิ่มเติมนะว่าให้ทำเป็นเหมืองแล้วก็ติดไฟให้ด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ได้ครับท่านครับ ขอบคุณนายกสมบูรณ์ ขลุกเอียดนะ พี่สุจินดาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ น้องน้อมขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนายกด้วยนะ ขอบคุณนายกด้วย ขอบคุณผู้ว่า
ขอบคุณนายกกันและที่ว่าอีทำให้บ้านเราบ้าน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ
ขอบคุณผู้ว่าด้วย เอ้า ผู้ว่าพี่นันท์ เผือกผ่อง
ค่ะ ผู้ว่านายอำเภออะไร
เอ่ยชื่อด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนแหละที่เกี่ยวข้องที่
ดี ดี ดีนะ นี่แหละ เวลาเขาได้รับการแก้ไขนะ ก็ชื่นใจ ขอบคุณ
จองเห็นพี่ๆ ทุกคนนะ และน้องๆ ทุกทั้งพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากๆ เลยน้อง
ครับ จะได้น้ำทำนาทำการเกษตร
ไม่ทำให้แล้ว
บอกมาเถอะครับ บอกมาเถอะ ไม่ต้องเกรงใจ ใช้สื่อของรัฐ ใช้กรมประชาสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ไม่ได้ทำไปหาเรื่อง ทำแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะ ขอบคุณท่านนายกสมบูรณ์นะท่านนะ
เดือดร้อนจริงๆ ค่ะ
ครับ
เดือดร้อนจริงๆ ที่ร้อง <laughs> ที่โทรไปหาน้องก่อน
น้ำมันไม่เข้า
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่หมู่ 7 ด้วยนะ บอกขอบคุณที่ผู้ใหญ่เขาด้วยนะ ผู้ใหญ่ชื่ออะไรอ่ะ
สนานครับ สนาน ศรีหรัน
ค่ะ
พี่สนาน
ผู้ใหญ่หนาน ศรีหรันนะ พี่น้องเรานามสกุลนี้นะ โอเค โอเค ได้เลย ฝากขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านสมบูรณ์ แล้วก็พี่สุจินดาทั้งสองท่าน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ
ครับ